ต้นฉบับคลิปจากคอโคดีโลให้เสียงพากย์ไทยโดย อันโดณร้านอาหารล้างกลางป่าที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองนั้นได้มีเหล่าหุ่นผีกลุ่มหนึ่งกำลังเอาตัวรอดจากยามอยู่
เฮ้ยอีกนิดเดียวเท่านั้นจะเปิดประตูร้านได้แล้ว
รีบแฮกประตูร้านเร็วเข้าบอนนี่ก่อนที่เราจะตายกันหมดเวลานี่มัน
มีอะไรเหรอหัวหน้า
ตอนนี้มัน3 ทุ่มกว่าแล้วใกล้ถึงเวลาออกล่าของไอ้ยามนั่นแล้วไอ้ยามฉันจะฆ่าแกก่อนนี่
เป็นไรหัวหน้า
ฉันเห็นภาพหลอนนะนั่นมัน
เมื่อกี้นี้มัน ช่วยหน้าช่วยผมด้วย
สะพายไอ้แม่เยอะตายไม่นะชิก้ารีบเปิดประตูเดี๋ยวนี้บอนนี่
ไม่นะชิก้า นี่ก็เร็วสุดเลยเด็กหัวหน้าเนี่ยเปิดแล้ว
รีบไปแอบแล้วปิดประตูเลยบอนนี่
ได้เลย
อดทนไว้ถึงแค่6 โมงเช้าเราก็จะรอดเปิดประตูกูจะให้เปิดไงเปิด
ไม่จริงใช่ไหมสงสัยมันจะไปแล้ว
สะพายไอ้แม่เยอะกูเจออะไรหุ่นผีตายโง่ รีบวิ่งแล้วเข้าบอนนี่
อย่าตามกูมานะ
มึงจะไปไหนกูจะต้องรอดสะดุดล้มอ่ะ
ก็ยังไม่อยากตาย
มันมีรถถังที่นี่คือรัสเซียเว้ยมันเอารถถังมาจากไหนก็จากภาษีที่พวกมึงจ่ายไงไอ้โง่เฮ้ยเท็ดดี้กูรู้นะมึงอยู่ทางนี้มึงอยู่ไหนฮ่ากูรอดไอ้ยามโง่กูได้ยินนะเท็ดดี้มึงตายแน่ ฉันรู้ว่าแกอยู่แถวนี้แกหนีฉันไม่พ้นหรอกฮ่าหลอกควายสบายใจจังหลอกกี่ครั้งมันก็ยังเป็นควายมึงนั่นแหละไอ้หมีควายตายซะไอ้โง่ผมขอโทษ <laughs> คราวนี้ล่ะใครกันแน่ที่ควายเอาละเหลือไอ้หุ่นผีบอนนี่ตัวเดียวสินะ
หากูไม่เจอหรอก
แกอยู่ไหนบอนนี่
บอกก็โง่ดิใครจะบอกมึง
เฮ้ยบอนนี่ยามมันไปแล้วว่ะ
ใจเย็นซ่อนตัวไว้ก่อน
ไม่เป็นไรหรอกนะไอ้ยามนั่นมันไปแล้วว้าวกูจะตัดให้มึงดูเพื่อนนี่ดูดิบอนนี่ขนาดกูเต้นมาตกไอ้ยามโง่นั่นมันยัง
มึงด่าใครโง่ คนลูกตานะมึงเนี่ย
หลวงพ่อปังวัดบางกระโปงช่วยลูกช้างด้วย
อุตาออดดังหมดเวลาออกล่าแล้วนี่กลับไปนอนละ
<laughs> ขอบคุณหลวงพ่อปังวัดบางกระโปกที่ช่วยให้ลูกช้างรอดพ้นจากอันตรายครั้งนี้ด้วยเถิดเฮ้ยในที่สุดกูก็รอดไอ้ยามโง่นั่นมันก็
มึงด่าใครโง่